ขึ้นบ้านเร็ว มา มา เร็วอ่ะไม่แม่ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะ อ่ะไม่ขึ้นใช่ไหมโอเค ไปเลย ไปเลย ไปเลยมาเข้ามานี่อะไรกระดาษไปติดอะไรมามานี่กระดาษไปติดก้นอะไรมา ไปไปไม่ชอบนะ มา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 ไงไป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  เออ ก้นติดหางแล้วนะเฮ้ยก้นติดหางกระดาษติดหางขอคืนได้ไหมแลกกับขนมแลกกับขนมได้ป่ะแท้นานแล้วมาเอามาคืนแลกก็เปล่ายอมแลกก็เปล่าแลกอ่ะมา ขอคืนขัดฟันพอแล้วอ่ะนั่งลงเดี๋ยวให้ขนมเอออ่ะสวัสดีค่ะ โอเค อ่ะ ไป โอเคนะพักผ่อนได้นะ กินน้ำด้วยนะคะ ก้นก่อนเดี๋ยวมัดก้นก่อนเดี๋ยวมาทำโวยวายแม่มัดก้นก่อนดูทำปาก นะนั่งลงให้มัดก้นก่อนเอาไปสิอย่ามาดึบอย่ามานะอย่านะอย่า <laughs> เอาอะไรเอาไป <laughs> เอาตัวใหญ่เลยเหรอป้า คำรามคำราม โอ้โห มันใหญ่ไปไหม ฮะ ระวังตกระวังตกพาเพลิน แน่แน่แน่มานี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 ่ เอาไปเลยไปอยู่กับป้าเลย นั่นน่ะ ส่งละ เด็กดีรอเช็ดตัวนะคะไหนแม่ขอสวัสดีสวัสดีนิดนึงแม่ขอแม่เช็ดตัวสวัสดีก่อนแล้วอะแล้วสวัสดี อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง เย้ เด็กดีให้แม่เช็ดตัวนะเช็ดตัวแล้วเดี๋ยวได้กินขนมค่าเช็ดตัวนะ ไปนั่งรอที่เต็นท์ไปรอที่เต็นท์เลยไปเร็วไปรอที่เต็นท์เลยไปไป นั่งรอเลยแกะถุงใหม่ให้เลยอ่ะรอดีๆนะรอตรงนั้นแหละ อ้าว ชิ้นใหญ่ไปเลยนะ ค่อยๆเคี้ยวด้วยรู้เปล่าเนี่ย ค่อยๆเคี้ยวเข้าใจอ่ะ แน่ เคี้ยวค่อยๆเคี้ยวหรือเปล่า โอเค อ่ะแยกย้ายพักผ่อนตามอัธยาศัย น้ำพาเพลินอ่ะไปเข้าที่ไปเดี๋ยวแม่จะปิดร้านแล้ว อ่ะเข้าที่ไปรอ เก่งให้ป้าอาบน้ำก่อน เก่งมากเก่งมากเดี๋ยวแม่ก็จะปิดร้านแล้วได้ขนมจากข้าแม่ปิดร้านอีก อ่ะหนูก็นอนรอป้าไปก่อน แน่แน่แน่ ลูกอุตส่าห์นอนรอเดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นไปอีกแล้วก็ไม่ได้อาบน้ำอีก อย่าไปยุ่งกับของเขาขบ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  ป้าบอกว่าเราไม่พอใจเขาจะลงที่ตุ๊กตาเห็นไหมหน้ายู่เลยขบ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  เอาไปสิคะป้าไปอาบน้ำไปอาบน้ำ ก่อน ไม่ยอมละไม่ยอมละไปรอในเต็นท์เลย ไปรอในเต็นท์เลยดูดิไปรอในเต็นท์เลยดูดู ยังไง เอายังไง ไปรอนั่งรอในเต็นท์ ไปสินั่งรอดีๆนั่งรอดีๆ เออ
นั่งรอดีๆเข้าไปเข้าไปเข้าไปนั่งรอดีเข้าไปก่อน เข้าไปนั่งรอดีๆ
รอแล้วรอแล้วเขาอกเขาแอ่นขนาดนั้นแล้ว
ยกขา ยกขาขึ้นมา
แกล้งเขา ตาเป็นประกายแวววาววิบวับ
ตาฉ่ำไปหมดแล้ว
ตาเดี๋ยวเตรียมลงไปฉี่กับป๊า มาให้แม่มัดก้นก่อน เอาอะไรลงไปเอาอะไรลงไปฉี่เอาไปเลยไปกับป๊าเลยไปเลย เรียบร้อยมาให้แม่เช็ดก้นแล้วก็จะได้นอนกันเนาะเก่งมากเห็นไหมรู้เรื่องอ่ะ เฮ้ยนอนยังไงนอนกับป๊ายังไง นอนกับป๊ายังไงคะไหนไหนนอนตรงไหน ไหนนอนตรงไหนไม่กับนอนกับป๊านอนกับป๊า นอนกับแม่เหรอป๊าเขาอยากกอดน่ะให้ป๊าเขากอดก่อนเร็ว เร็วมา <laughs> ทำหน้า นอนกับแม่แล้วเหรอมันใช่เวลาแล้วเหรอ อ้าว <laughs> อย่างนี้เลยเหรอ เหรอนอนอย่างนี้เลยเหรอ มันใช่เวลานอนแล้วเหรอ ใช่เวลานอนกับแม่แล้วเหรอ ฮะป๊าเขาอยากกอดไม่ให้เขากอดหน่อยเหรอให้ป๊าเขากอดหน่อยปะ ปะคนเก่งทำไงคะคนเก่งไม่ให้ป๊ากอดหน่อยปะ เร็วๆคนเก่งไม่ให้ป๊ากอดหน่อยทำตาประหลับประเหลือกปะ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 อย่างเงี้ย ไม่กอดก็ไม่กอดไม่กอดก็นอนไม่กอดก็นอนอ่ะ นอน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 แล้วนอนแล้วนอนแล้วลูกรักอ่ะนอนนอนนอนอ่ะฝันดีอ่ะฝันดีค่ะทุกคนคลิปวันนี้สั้นๆนะสลาเฮ